รถไฟปกติบ้างนะครับคุณผู้ชมการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยประกาศลดจำนวนขบวนที่ให้บริการเนี่ยนะครับ57 ขบวนด้วยกันเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับแต่ยืนยันว่าเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนรถท้องถิ่นแล้วก็ขบวนรถชานเมืองที่ไม่ได้วิ่งให้บริการในชั่วโมงเร่งด่วนอยู่แล้วเป็นเส้นทางที่มีผู้ใช้บริการน้อยมีความจำเป็นไม่มากส่วนถ้าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนหรือว่าเส้นทางสำคัญเนี่ยยังคงให้บริการตามปกติ57 ขบวนนี้มีทางสายเหนือ 13 ขบวนสายอีสาน 18 ขบวนสายใต้ 12 ขบวนสายตะวันออก 14 ขบวนนะครับจะมีขบวนไหนบ้างในรายละเอียดเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเข้าไปที่เพจ Facebook ชื่อว่าทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่าโทรไปที่สายด่วน 1690 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ วันนี้หมดเวลาของข่าวอรุณสวัสดิ์แล้วนะครับผมพร้อมทีมงานลาไปก่อนขอบคุณเครื่องแต่งกายจากแอลออมพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ 7 นาฬิกาสวัสดีครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ